พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงยกย่องพระภรรยาเจ้าอย่างเท่าเทียมกัน เช่น โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จไปทอดกฐินยังพระอารามต่างๆทางชลมารค ในปีพุทธศักราช 2422 โดยพระองค์เสด็จมาส่งและรับด้วยพระองค์เองถึงที่ท่าราชวรดิต ในครั้งนั้น พระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์เสด็จประทานกฐินวัดนามบัญญัติ หรือวัดมกุฏกษัตริยารามในปัจจุบัน พระองค์เจ้าสว่างวัฒนา เสด็จประทานกฐินวัดโสมนัสวิหาร พระองค์เจ้าสาวภาผ่องศรีเสด็จวัดบรมนิวาส นอกจากนี้ ทั้งสามพระองค์ยังเคยเสด็จโดยกระบวนเรือเก๋งเพื่อบำเพ็ญพระราชกุศลร่วมกันที่วัดนิเวศธรรมประวัติ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกด้วย พระภรรยาเจ้าทุกพระองค์ต่างทรงรักใคร่กลมเกลียวกัน ต่างพระองค์ต่างทรงเคารพกันตามพระชันษา พระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ทรงเคร่งครัดในระเบียบแบบแผน และเด็ดขาดในการปกครอง แม้พระขนิษฐภคินีทั้งสองพระองค์จะเจริญพระชันษา และได้รับราชการร่วมกันแล้ว ยังต้องทรงเกรงกลัว แต่กับพระองค์เจ้าสุขุมารมารสีนั้น ทรงรักใคร่สนิทสนมกันมาก เพราะพระชันษาไล่เลี่ยกัน และพระอุปนิสัยคล้ายคลึงกัน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดพระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ยิ่งนัก ด้วยทรงประกอบด้วยพระรูปสมบัติ พระคุณสมบัติ ตลอดจนพระอัธยาศัยสุภาพเรียบร้อย เป็นที่นิยมนับถือในบรรดาพระราชวงศานุวงศ์และขุนนางทั้งปวง
แม่แก้ว ฉันอยากส้มลิ้ม ไปหามาให้ฉันหน่อยเถิด น้ำลายจะส่อเสียให้ได้เทียว
เพคะเสด็จ
เปรี้ยวถูกใจจริง
ทรงพระครรภ์นี้ทรงแพ้อีกแล้วกระมังเพคะ
นั่นสินะ
เห็นจะต้องให้ห้องเครื่องกวนส้มลิ้มเพิ่มอีกเพคะ
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดการเสด็จแปรพระราชฐานไปประพาสที่พระราชวังบางปะอินเป็นสถานที่ทรงพระสำราญอยู่บ่อยครั้ง สาเหตุที่ชื่อบางปะอินนั้น มีตำนานเล่าขานกันมาว่า ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี สมเด็จพระเอกาทศรส เกิดเรือล่มกลางลำน้ำแห่งนี้ มีหญิงสาวผู้หนึ่งชื่ออินช่วยไว้ จึงได้ชื่อว่า บางปะอิน คำว่าบางหมายถึงหมู่บ้านที่มีน้ำท่วมถึง คำว่าปะ หมายถึงพบ ส่วนอินเป็นชื่อของหญิงสาวชาวบ้านผู้นั้น ต่อมา นางอิน ได้ให้กำเนิดบุตรชาย สมเด็จพระเอกาทศรสจึงนำมาชุบเลี้ยงในกรุงศรีอยุธยา และได้ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่ 24 ของกรุงศรีอยุธยา เป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์ปราสาททอง ทรงพระนามว่า สมเด็จพระศรีสรรเพชญ์ที่ 5 หรือพระเจ้าปราสาททอง สมเด็จพระเจ้าปราสาททองทรงเห็นว่า บางปะอินเป็นทำเลที่เหมาะสมในการที่จะได้เสด็จมาทรงพระสำราญเปลี่ยนอิริยาบถ จึงรับสั่งให้สร้างพระราชวังขึ้น มีพระราชวังและสถานที่สำหรับพระราชวงศ์ทั้งฝ่ายนอกฝ่ายใน เสด็จไปตากอากาศพร้อมกันได้ จากนั้นมา บางปะอินก็กลายเป็นสถานที่ที่พระมหากษัตริย์หลายพระองค์ใช้เป็นที่ประทับในฤดูร้อนสืบเนื่องกันมาทุกรัชกาล ครั้นเมื่อกรุงศรีอยุธยาถูกพม่าเข้าตี พระราชวังบางปะอินถูกทอดทิ้งเป็นเวลานานกว่า 80 ปี จนกระทั่งถึงรัชสมัยสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสต้นถึงบางปะอิน ทรงทอดพระเนตรเห็นพระราชวังอยู่ในสภาพชำรุดทรุดโทรมปรักหักพัง รกร้าง ปกคลุมไปด้วยบรรดาหมู่ไม้เถาวัลย์ พระองค์ จึงทรงมีพระราชกระแสรับสั่งให้บูรณะตกแต่ง ให้เป็นที่ประทับได้ชั่วคราว ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้สร้างหมู่พระที่นั่งและอาคารต่างๆเพิ่มขึ้นมากมาย อาทิ พระที่นั่งวโรภาสพิมาน ซึ่งเป็นลักษณะสถาปัตยกรรมตะวันตกแบบคอรินเทียน พระที่นั่งอุทยานภูมิเสถียร ใช้สถาปัตยกรรมแบบสวิสชาเล่เป็นต้น และยังได้ซ่อมแซมพระที่นั่งไอสวรรค์ทิพยอาสน์ให้งดงามยิ่งขึ้น เวลาเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานไปยังพระราชวังบางปะอินคราใด ก็เป็นที่เอิกเกริก มีกระบวนเรือของเจ้านายฝ่ายหน้าฝ่ายในจำนวนมาก ออกกระบวนจากท่าราชวรดิต แล่นทวนน้ำขึ้นไป ยังพระราชวังบางปะอินเป็นที่สนุกสนาน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงมักเสด็จแปรพระราชฐานและเปลี่ยนอิริยาบถในฤดูร้อนเป็นประจำพร้อมทั้งพระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ ก็เสด็จตามไปประทับที่พระราชวังบางปะอินอยู่เสมอ มิได้ขาด กล่าวกันว่า ในบริเวณพระราชวังบางปะอินซึ่งได้ถูกสร้างขึ้นใหม่ในรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้น ได้สร้างขึ้นตามพระทัยของสมเด็จพระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระปิยมเหสี โดยเฉพาะ ในอุทยานบริเวณหน้าพระตำหนัก ปรากฏว่า สถานที่นั้นเป็นที่พอพระทัยของพระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์มากกว่าแห่งอื่น ในเวลาเย็น สมเด็จพระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ได้เสด็จพระราชดำเนินชมพฤกษาชาติอันขึ้นสลับซับซ้อนหลากหลายสี ทำให้อุทยานบริเวณนั้นร่มรื่นอยู่เสมอ ดังนั้น เมื่อพระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ทรงพระครรภ์พระราชบุตรองค์ที่สองได้ประมาณ5 เดือน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโสมนัสมาก ด้วยทรงคาดหวังว่า เจ้าฟ้าพระองค์นี้คงจะเป็นพระราชโอรส ก็โปรดให้เตรียมการประพาสบางปะอินอีกครั้ง โดยเสด็จทางชลมารคเหมือนเช่นเคย แต่การเสด็จประพาสครั้งนี้ พระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์มิใคร่สบายพระหทัย ด้วยในคืนก่อนหน้านั้น ทรงพระสุบิน ดังได้ทรงเล่าประทานพระองค์เจ้าประดิษฐาสารี เจ้านายที่ใกล้ชิดฟัง
พระองค์เจ้าประดิษฐา
เป็นอะไรเพคะ หน้าตาตื่นเชียว ก่อน มีอะไร เล่าให้หม่อมฉันฟังหน่อยสิเพคะ
พระองค์เจ้าประดิษฐา เมื่อใกล้รุ่ง ฉันฝันร้าย
ฝันร้าย ฝันว่ากระไรมังคะ
ฉันฝันว่า ฉันและลูกเข้าไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง แต่ไม่ทราบว่าที่ไหน มีสะพาน ระหว่างที่ฉันและลูกข้ามสะพาน ลูกก้าวพลาด ตกลงไปในน้ำ ฉันคว้ามือลูกได้ครั้งหนึ่งแล้ว แต่ก็หลุดมือไป ฉันคว้าลูกสุดมือ จนฉันต้องตกลงไปในน้ำด้วย
คุณพระ
ฉันหวั่นใจจริง ว่าจะเป็นลางร้าย